ถ้าเช่นนั้น ไปทำความรู้จักกับบิ๊กแดงให้มันละเอียดมากไปกว่านั้นอีกอย่างที่กราบเรียนนะว่าปลายยุคก่อนเกษียณจากตำแหน่งผบทบ โอ้โหจี๊ดจ๊าดซ่านถึงทรวง
ค่ะ
สุดๆจริงๆในตำแหน่งผบทบก็ได้
อืม
speaking เป็นวาทกรรมทางการเมืองสถานสะเทือนเลื่อนลั่นถูกบันทึกเอาไว้
ค่ะ
เริ่มจากยี่เออวันไม่ใช่วันที่สอง วันที่สองใช่ไหมวันที่สองเมษายน
ใช่ค่ะ
วันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในงานครบรอบการสถาปนาหนึ่งร้อยสิบสองปีกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์
สองปี รักษาพระองค์ ไปดูกัน
บิ๊กแดง speaking อย่างไรทำไมจึงกลายเป็นวาทกรรมทางการเมืองอันร้อนฉ่า
มันมีช็อตเด็ดมีวาทกรรมอ่ะฟังกันจำกันได้ไหมลองไปฟังกันอีกทีนะคะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อย่าไปเอาความเป็นซ้ายจัดที่ไปเรียนมาแล้วดัดจริต ประเทศอื่นก็ไม่มีนะครับที่จะมีแบบนี้ ครับ นี่คือเมืองสยามเมืองแห่งรอยยิ้มนะครับเมืองที่เรา มีระบอบประชาธิปไตยของเราแบบนี้นะครับ แต่ระบอบประชาธิปไตยของเรานั้น สิ่งที่ประชาธิปไตยแบบไทยๆต้องการมากที่สุดในวันนี้คือขอให้คนไทยรักกันหันหน้าเข้าหากันจะเป็นฝ่ายใดก็ตามท่านคือคนไทยท่านกรีดเลือดมาท่านก็คือคนไทย นะครับเลือดบรรพบุรุษของท่านที่ท่านกรีดมาก็คือเลือดบรรพบุรุษที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทย นะครับ วันนี้ผมพูดเยอะพูดแรงแล้วก็ผมก็ฝากไปด้วยนะครับว่าขอให้ หยุดวาทกรรม ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้สักทีปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามครรลองใครไม่ดีมันก็ต้องพิสูจน์ด้วยงานด้วยฝีมือนะครับ ถ้าผมไม่ดีผมทำไม่ดีผมก็ต้องถูก ถูกย้ายถูก อะไรไปนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนขอให้โอกาสกันเกมใครเกมมันนะครับในเมื่อกรรมการตัดสินแล้วก็มาโทษกรรมการนะมวยชกกันไอ้นี่แพ้ก็มาโทษกรรมการถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่มีวันจบวัฏจักร แห่งแห่งการล้างแค้น
โอเค นักมวยชกกันใครแพ้ก็โทษกรรมการ มุมแดงแพ้ก็โทษกรรมการมุมน้ำเงินแพ้ก็โทษกรรมการทุกคนชี้มาที่กรรมการมันก็ไม่จบ
ค่ะ
แต่วาทกรรมที่ถูกบันทึกไว้เป็นตำนานทางการเมือง
แล้วถูกคนพูดถึง Talk of the Town ก็คือ
ซ้ายจัดดัดจริต
นั่นแหละคำนี้เกิดขึ้นในยุคนั้นตอนนั้นแล้วทุกคนก็เริ่มพูดถึงแล้วไปค้นหาคลิปเลยว่าแปลว่าอะไร
เอางี้นะ ด่าสามนิ้ว
เออ นั่นแหละ
ด่าอนาคตใหม่ด่าก้าวไกล
ค่ะ ตอนนั้นอืม
ไอไปเรียนจากเมืองนอกเมืองนา โดยเฉพาะฝรั่งเศส
อืม
แน่ๆโดยเฉพาะฝรั่งเศส
แม่สำนักใครเนี่ย รู้เลยอาจารย์คนไหน
แล้วก็เอาตำราฝรั่งเศสมาเผยแพร่ในเขตประเทศไทยพยายามพยายามที่จะเปลี่ยน
อืม
ระบบเปลี่ยนโครงสร้าง เปลี่ยนเปลี่ยนรูปรอยของประเทศไทยให้มันเหมือนกับสิ่งที่ตัวเองไปเห็นมาในต่างประเทศซึ่ง ซึ่ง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 บิ๊กแดงเมื่อสักครู่ก็ได้ยินใช่ไหมบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะไปเรียนเมืองนอกเมืองนามาเอาแบบอย่างจากเมืองนอกเมืองนามา พยายามจะทำอะไรเนี่ยมันไม่ได้นะ อย่าซ้ายจัดแล้วดัดจริตอ่ะโอเคไม่รู้จบ
ตอนนั้นก็เลยได้รู้จักคำนี้กันเลยจากไม่เคยรู้จักมาก่อน มีด้วยนะคำนี้ซ้ายจัดดัดจริตอืม
มีอีกหนึ่งวาทกรรมที่ในทางการเมืองสะท้านสะเทือนเลื่อนลั่นเช่นกันก็คือ โรคชังชาติ
อ่ะไปฟังซิว่าตอนนั้นพูดวลีอะไรอย่างไรถึงมีคำว่าคำนี้
อธิบายกันนิดหนึ่งอธิบายกันนิดหนึ่งไอ้วาทกรรมเนี่ยหลุดออกจากปากบิ๊กแดงเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ อ๋อปีต่อมาจากครั้งนั้นซ้ายจัดดัดจริต
ในงาน
อืม
ครบรอบวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยจปร
จปรครบรอบ
หนึ่งร้อยสามสิบสามปี
อืม
อ่ะโอเค
อ่ะมีวลีเด็ดอะไรลองย้อนกลับไปฟังดูกันนิดนึงนะคะเชิญค่ะ
โควิด หนึ่งรู้จักป้องกันตัวเอง และป้องกันคนรอบข้าง ใช่ไหมนักเรียนครับครับ แล้วก็หาย ถูกป่ะ ครับครับ แต่โรคที่เป็นไม่หายคือโรคทางชาติ รู้ป่ะ ครับครับใช่ป่ะครับ โรคติดชาติบ้านเมืองตัวเองเนี่ยรักษาไม่หาย นะไม่รำลึกถึงเกิด โควิดไปแล้วหายป่ะหายไหมหายครับ
สุดยอดสุดยอด
เอ๊ะทำไม
ว่ากันที่จริงนะบิ๊กแดงไม่ได้ตั้งใจจะพูดกับนักเรียนนายร้อยหรอก
เอาเหรอ
ตีวัวกระทบคาด
แต่คนที่ถูกพูดด้วยตกใจนะเพราะย้ำอยู่หลายรอบแล้วยืนอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย <laughs> อืม
ตีวัวกระทบคาด จงใจพูดกับนักเรียนนายร้อยดังๆให้เสียงมันเข้ากล้องให้เสียงมันเข้ากล้องทีวี
สื่อไปถึง อืม เออถึงแก๊งเด็กเหรออืม
มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
โรคโควิด หายได้
เป็นแล้วหาย
หายได้
ค่ะ
แต่โรคชังชาติ
อืม
ไม่หาย
เป็นแล้วไม่หาย
นั่นไงสุดยอดกลายเป็นวาทกรรมที่เป็นตำนานทางการเมืองโอ้โห พูดถึงผู้ชายคนนี้นะบิ๊กแดงอภิรัชต์ คงสมพงษ์นะ โอ้จี๊ดจ๊าดจริงๆฉุดฉาดจริงๆ
ถือว่าชีวิตโรดผลอืม
สมัยรับราชการทหารเป็นผบ.ทบ.ก็ฉูดฉาด หลังจากนั้น ก็มีโอกาสมากมายแก่กองในชีวิต ได้มีโอกาสรับใช้ใกล้ชิดได้มีโอกาสถวายงานอะไรต่อมีอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่สุดท้ายปลายทาง ก็กลับบังคมกลับบังคมทูลลาออก
ค่ะ
นะโอเค รับทราบกันตามนี้ก็แล้วกัน
อืม
ถ้าฉะนั้นถ้าจะถามผมว่าตกลงบิ๊กแดงที่ลาออกที่กลับบังคมทูลลาออกเนี่ยสาเหตุเพราะสุขภาพหรือสาเหตุเพราะอะไรผมก็ตอบไม่ได้หรอกนะโอเคเอากันตามนี้ก็แล้วกันนะโอเคประมาณนี้
ต้องไปถามบิ๊กแดงเอง ค่ะ อืม
แต่แต่แต่ก็ต้องถือว่า โอเคเอากันตามนี้ก็แล้วกันนะ
เอาเท่านี้แล้วกัน